สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาเนี่ยจะพามาเบิ่งป้าเพชรทำแซนด์วิชโบราณจ้า หมูหยองจ้า น้ำสลัดจ้า แผ่นโบโลนาจ้า น้ำสลัดเฮาต้องทำให้มันอุ่นๆตลอดจ้า
เฮ็ดเลยบ่แม่นทาน
ว่างๆทำขายจ้า
หาเงินซื้อเลขเด้อ
รายได้เสริม
เบิ่ง
ผู้ทำกับผู้งามงาม
เบิ่งกันนำค่าเลขหลายจ้ะ เออ ขอบคุณหลายๆที่ย่อง หาได้ก็บ่ยั่งดอก น้ำเลขเบิด
เอาประกบมันเลย ประกบ บ่ต้องใส่ประกบใส่อันนั้นเลย
อ๋อก็เป็น
แล้วแม่ก็หั่น นั่น ให้มันเป็นสามเหลี่ยม
เฮ็ดนั่นนี่นะ ก็ต้องมากัน
บ่เป็นหยัง หั่นให้มันเป็นสามเหลี่ยมเหมือน หั่นตรงมันเครื่องมันแม่หั่นเลยก็ได้ มันจะได้ คลิปบ่ยาว
หั่นสิบ่ ให้มันสิบ่
แม่ ค่อยๆเอามีดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะ
แล้วบัดนี้
แล้วแม่ก็เอาตั้งขึ้น
เอาสิบ่
เอาอันหมูยองใส่ตรงกลางหมูยองใส่ซ้อนหนึ่ง
เอาใส่ตรงกลาง
เอาอันมันตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้นคู่กัน
อ๋อโอเค
แล้วก็ใส่อันหมูยองตรงกลาง
นี่ตรงกลางนี่บ่
แม่น
อ๋อโหดติบัดนี้
ใส่อันส่วนหนึ่งบ่เต็มก็ได้
นี่ซ่อนนี่บ่
แม่น
ต้องเบิ่งก่อนนะก่อนสิมาเฮ็ดนะ บ่ได้เบิ่งแล้วมาปฏิบัติเลยมันบ่เข้าท่าเลย หลายไปบ่กัน
ใส่อีกนิดนึง
เอ้ว้าว20 บาทนะ คุ้มค่า
แล้วก็เอาประกบกัน
เอ้สิเต้โหดมากสิบ่กัน
แม่น แล้วแม่ก็ใส่
ว้า ว
เอากล้องสวม
ดีบ่
บ่เอากล้องสวมลงไปเลย
อ๋อ ลองดูลองดู
แม่นแล้วแม่ก็บีบข้างๆยกขึ้นมา
เอา
ให้เราเบิ่ง
ว้าว โอเคป่ะคุณพี่จ๊ะ สำเร็จหนึ่งอัน จำปอกกล้วยเข้าปาก
เดี๋ยวจังแม็กก็ได้นะ
โอ้ต้องได้แม็กบ่ โอเค
เดี๋ยวจังแม็กก็ได้
ทำเสร็จแล้วจ้า สั่งซื้อได้นะคะ
อ้าวเอาไม้เบิ้งน้ำแน่ พี่เนี่ย พี่เนี่ย
โทรสั่งได้นะคะตามเบอร์นี้จ้าอยู่จังหวัดอุดรจ้า
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านยางกำลังทำแซนด์วิชอยู่เหลืออีก 2 แถวก็จะเสร็จแล้วเหลือแต่ตัด
ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า